ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะเราจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามใน Facebook ของเรากันนั่นเองนะคะ ในส่วนผู้ติดตามตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ติดตามของโปรไฟล์ของเรากันนั่นเองสำหรับใครที่ทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์นะคะ หรือโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะแบบนี้กันก่อนเลยนะคะ ไม่งั้นยอดที่เราทำรายการลงไปก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรานะคะ และในขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมนะคะ คลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ หรือจะสแกนเป็น คิว อาร์ Code ที่ต้นคลิปนะคะ มาเพื่อลงทะเบียนหรือสมัครใช้งานฟรีกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกหรือสแกนเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะเราก็มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ และในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราได้เลือกใช้กันมากมายเลย และจะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็เลือกเรทที่ต้องการกันลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์ที่ต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กด Copy Link ไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็นำลิงก์นะคะมาใส่ที่ช่องในหน้าเว็บไซต์ก็ได้เลย และในส่วนของจำนวนต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่เราก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มไปดูสัก สองร้อย แล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราแล้วประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็แค่ สี่ บาทกันเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็กดสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อกดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะหรือรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ให้คลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านบนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะทางด้านนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เมนูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย และสำหรับใครที่เข้ามาสมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ เราก็คลิกมาที่เมนูเติมเงินได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะเจอสามช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานตามด้านล่าง แล้วก็เลือกวิธีการใช้งานกันไปได้เลย และสำหรับใครที่มีปัญหาในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ ต้องการแจ้งหรือติดต่อกับแอดมิน เราก็คลิกไปที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป และสำหรับใครต้องการจะกรอกเป็นข้อความจะแนบรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถมากรอกข้อความได้ที่กล่องข้อความด้านล่างกันตรงนี้เลย เสร็จแล้วได้ส่งรูปภาพนะคะให้แนบไปที่ Attach File จากนั้นก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย และสำหรับใครที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดด้านบน หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ด้านขวามือตรงนี้เพื่อติดต่อแอดมินส่วนตัวกันไปได้เลย ก็จะมีแอดมินนะคะคอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์กับเพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย แล้วก็คลิกมาที่เมนูแนะนำเพื่อนเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้กดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์กันเลยนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาใช้บริการแล้วก็หารายได้เพิ่มเติมกันได้นะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่สมัครใช้งานเข้ามาใหม่หรือว่าจะเป็นลูกค้าปัจจุบันที่ใช้งานกันเป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะสามารถปลดล็อกเข้ามาดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากที่เราบอกไปนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาเลือกรับชมกันได้มากกว่า สามร้อย กว่าเรื่องกันไปได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เรากลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดติดตามกันนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานหรือจะเข้ามาดูบริการกันก่อนก็ได้นะคะ และถ้าวันนี้เราพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ